สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ วิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำท่านนะครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันให้ ง่ายแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการพิมพ์ข้อความนะครับลงในไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะเจอปัญหาเวลาเราพิมพ์ข้อความที่เป็นภาษาไทยลงไปนะครับ อาจจะเจอ ผมเคยแนะนำเป็น ให้ใช้โปรแกรม FOXIT READER นะครับในการ พิมพ์นะครับ แต่เมื่อพิมพ์ไปแล้วนะครับ เมื่อเจอเป็นภาษาไทยนะครับ บางทีมันก็จะกลายเป็นตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มีวิธีนะครับ ที่จะพิมพ์ลงไปได้นะครับนะแต่ก็จะใช้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะดัดแปลงหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ แต่ เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องพิมพ์มันก็ต้องทำให้ได้นะครับ ก็จะมีถ้าเราจะทำจริงๆนะครับ มันก็จะมี step อยู่ประมาณ3 step นะครับที่เราจะทำนะครับ step แรกก็คือทำการ convert นะครับ ก็คือแปลงไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ PDF นะครับ ของเราให้มันเป็นไฟล์ JPEG ก่อน เป็นไฟล์รูปภาพก่อนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ เอาไฟล์ JPEG ที่เรา convert มาแล้วนะครับ ไปพิมพ์ลงในโปรแกรม Microsoft Paint นะครับ อันนี้เป็น step ที่2นะครับ แล้วก็ step ที่3นะครับ ก็คือการ เอาไฟล์ JPEG ที่เราทำนะครับ ไป convert มาเป็น PDF อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะใช้ทำได้นะครับ ผมก็ลองทำแล้วนะครับ ปรากฏว่าทำได้อยู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้ผมจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บนะครับ เพื่อที่จะทำการ convert นะครับไฟล์ PDF ของเรานะครับ ให้มันเป็น JPEG ไฟล์รูปภาพก่อนนะครับ ผมใช้ก็จะไปตัวนี้นะครับ PDF to JPEG นะครับ .net นะครับ ตัวนี้นะครับ pdf to jpeg.net นะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ผม refresh ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาเว็บตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนะครับที่จะ ให้เราทำนะครับ jpeg.net นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ ท่านเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่าให้ choose file นะครับ choose file PDF ที่จะเปลี่ยนเป็น JPEG นะครับ ท่านก็เลือกนะครับ choose file นะครับ ไฟล์เนี่ยผมเอาไว้ในโฟลเดอร์ PDF นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปติ๊กนะครับไฟล์ก็จะถูกพร้อมที่จะอัปโหลดขึ้นไปเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับ ก็เลือก convert to JPEG นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์เรา ใหญ่น้อยขนาดไหนนะครับ เมื่อเสร็จก็ดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ผมจะเปิดด้วยโปรแกรม WinRAR นะครับ ไฟล์มันจะมีอยู่ 3 หน้านะครับ มันก็จะแยกออกมาเป็นหน้าๆให้นะครับนะแล้วผมจะ extract นะครับ extract ไป ไว้ที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ extract นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อมาเปิดโฟลเดอร์นะครับ ก็จะมีไฟล์เป็น PDF ขึ้นมานะครับ 3 ไฟล์นะครับ ทีนี้ท่านต้องการที่จะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่2นะครับ ก็ไป คลิกขวานะครับ แล้วก็เปิดด้วย Microsoft Paint นะครับ ผมจะลองทำไฟล์เดียวนะครับ ตัวนี้นะครับโปรแกรม Microsoft ก็จะเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมานะครับ ท่านก็สามารถที่จะ พิมพ์นะครับ โดยคลิกเนี้ยอันนี้เป็นขั้นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ตัว A ตัวนี้นะครับ วันที่สมัคร ครับ โปรแกรม Paint ก็จะดีก็คือมันสามารถที่จะปรับตัวหนังสือตัวอักษรได้นะครับนะ หลังจากนั้นให้ท่านเมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ท่านก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์ไปนะครับ คลิกตัวนี้ก่อน แล้วก็มันจะเป็น cursor ให้พิมพ์ให้นะครับ ให้พิมพ์ได้นะครับ ท่านก็พิมพ์ไปนะครับ หลังจากนั้นสุดท้ายท่าน save นะครับ กด save นะครับ พอ save เสร็จนะครับ สมมติว่าเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะ สู่ขั้นตอนที่3นะครับ ก็คือการไป convert นะครับ convert กลับไปเป็น PDF อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดนะครับ สมมุตินะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือให้ไป ที่เว็บนี้นะครับนะ convert JPEG to pdf.net นะครับ มาตัวนี้นะครับ พอดีผม convert ไว้นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับ ก็มาที่ select JPEG file นะครับ คือไฟล์ที่เราต้องการจะ convert นะครับ เมื่อกี้นี้ผมทำแล้วก็ผมเซฟไว้ไฟล์ตัวเนี้ยนะครับ อันที่1นะครับ ท่านก็ คลิกนะครับ แล้วก็ Open นะครับ มันก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ท่านก็ไป convert to PDF นะครับ เมื่อทางเว็บ convert ให้เสร็จนะครับ ท่านก็ดาวน์โหลด your PDF นะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดนะครับ ไฟล์ที่แก้ไขเมื่อกี้นี้นะครับ Open โดย FOXIT นะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวนี้มันก็จะมีที่เราพิมพ์ค้างมานะครับ ก็ ถ้าเราพิมพ์อย่างอื่นลงไปด้วยนะครับ มันก็จะติดมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็น PDF อีกไฟล์หนึ่งแล้วนะครับนะท่านก็ สามารถเอาตัวนี้ไปส่งหรือไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆผมว่ามันมีวิธีอื่น สามารถที่จะดัดแปลงเปลี่ยนแปลง ได้นะครับนะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ